สวัสดีค่ะมาอีกแล้วค่ะ เจอกับพี่กุ้งเนาะช่องเฮียตี๋ลูกเขย101เด้อค่ะเด้อพี่กุ้ง101เมื่อนี้นะสิพากันมาทอดคางกุ้งกินเนาะ อันวิธีการหมักนะพี่กุ้งหมักไว้ก่อนเพราะว่าจะบ่เสียเวลาผู้ใดหมักจังใดก็ใส่เข้าไปนะคะก็คือทั่วไปนะคะการหมักทั่วไป อันนี้พี่กุ้งหมักเรียบร้อยแล้ววันนี้เอามาลงแป้งแป้งนี่ก็คือกันเด้อค่ะ คันสมมุติว่าเฮาชุบอย่างเดียวมันสิบ่แซ่บเฮาก็ปรุงแป้งไปจักหน่อยมันจังนัวทั้งแป้งทั้งกุ้งต้องคางกุ้งนะคะเนาะเดี๋ยวพี่กุ้งสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อนี่ เอาลงไปทอดเทละครึ่งก่อนค่ะ จุกกระทะไว้แล้ว
แป้ง นี่ใช้แป้งอะไร
แป้งกรอบทั่วไปล่ะค่ะ ได้เมิดตาหยังก็ได้เมิดแล้วแต่มันเนี่ยค่ะคลุกแบบนี้เนาะคลุกจังซี่
แล้วคางกุ้งซื้อที่ไหนได้ล่ะเนี่ย
ซื้อตลาดก็มีแล้วก็ตลาดแมคโครก็มีนะคะ ทั่วไป
แพงไหม
โอ้ยถูกๆค่ะ ลงทุนบ่หลาย69บาท ถุงหนึ่งได้ตั้งหลายอะค่ะ
อืม
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้เฮาก็
คลุก
ต้องมาเขย่าแป้งออกนะคะเนาะเพราะว่า
คลุกแป้งแห้ง
ถ้าสมมุติว่าหันเฮาเอาลงไปจังซี่น่ะ แป้งมันสิเกาะแล้วบัดนี้มันสิแบบทอดล่ะมันสิดำไหมคะมันสิบ่แซ่บเนี่ย แบบนี้เนาะ เขย่าแป้ง
อืม หมักนี่ใส่อะไรมั่งเนี่ยปกติ
ปกติก็ใส่เกลือใส่ชูรส แล้วก็ผงปรุงรสน้ำตาลนิดหน่อยแล้วแต่ชอบนะคะ
อืม
ผู้ใดมักจังใดก็เฮ็ดจังซั่นล่ะค่ะพี่กุ้งมักนัวก็ใส่นัว อันเนี้ยเขย่าเนี่ยค่ะวิธีเขย่าแป้งให้มันออกนะคะ
เขย่าเขย่า คนต้องเขย่าด้วยไหม
คนบ่ต้องเขย่า <laughs> นี่เห็นแล้วค่ะ เริ่มแล้วแป้งออกเนี่ยเวลาเราเขย่าเห็นบ่ค่ะแป้งมันก็สิออกแป้งนี่ก็ใส่ได้อีกแล้วค่ะเด้องวดต่อไปก็ใส่ได้อีกน้ำมันเฮาห่อนไปเตรียมพร้อมน้ำมันก็ห่อนแล้ว โอเค
โอ้แป้งยังออกเยอะเลยอยู่เลย
ออกหลายค่ะออกหลาย นี่ค่ะหนักออกตั้งหลาย แล้วก็มาใส่ตะแกรงเขย่าอีกเทียหนึ่ง เขย่าแป้งอีกเทียหนึ่ง
โอเค
นี่แหละค่ะเด้อเอาลงนะคะ มันห่อนเอาลงเลย ว้าวเลิศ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 มาก
โอ้ย ใช้เวลาทอดนานไหม
แป๊บเดียวค่ะประมาณ10 นาที
ดูเอา
จ้ะเพราะมันเหลืองละค่ะ
ดูเอาเหลืองทอง เฮีย
เนี่ยค่ะ
เหลืองทองทีไรไหม้คากระทะทุกทีเลย
นี่ค่ะสวยงาม ไฟเฮาก็เบิ่งเอาเนาะ จะไฟแห้งกับไฟแห้งมันสิไหม้ก่อนสุกแต่ว่าคางกุ้งน่ะมันสุกง่ายค่ะพี่น้องพุ่นนะสีสวยอะไรอีกจักหน่อยก็ได้ละค่ะ ใช้เวลาใช้ต้นทุนก็บ่หลาย แล้วก็
นี่ทำขายก็ได้
ใช้เวลาก็บ่โดนนะคะแซ่บพร้อม กินเปล่าๆก็ได้จิ้มน้ำจิ้มก็ได้แล้วค่ะเนาะ
อันนี้คนมากไม่ได้ เดี๋ยวขากุ้งหัก
คางตัวขามันเล็กๆนะคะ นี่ก่อนคลุก จะเป็นอย่างนี้
อันนี้พร้อมอีกกระทะหนึ่ง
นี่กระทะหนึ่ง คลุก แป้งมันน้อยก็เอาแป้งที่เรานี่แหละค่ะมา เฮ็ดที่เก่า
แก้มเบียร์เนาะ น้ำลายไหลอีกแล้ว
ถ่ายไปดูนั่นนะเริ่มเหลืองเริ่มเหลืองแล้วนี่พี่น้องเริ่มเหลืองหอมหอมหอม เฮ็ดง่ายๆค่ะเฮ็ดกินได้เลย เล็กน้อยก็กินดีเด้ มันสิแซ่บ
นี่น่าทำคลิปปูอัดเฟรนช์ฟรายนะ
นี่ก็เอามาลงเขย่า บังไหม
ไม่บัง
เอาให้ชัดเจนพี่น้องจะได้เห็น เอาไปเฮ็ดกินก็ได้บ่เอาคางกุ้งก็ได้เด้อค่ะเอาเป็นโตกุ้งก็ได้
หัวกุ้ง
หัวกุ้งก็ได้แล้วแต่ได้หมด แล้วแต่มักแนวอื่นก็ได้เด้อค่ะบ่จำเป็นต้องเป็นคางกุ้ง อันนี้มักกินไหมค่ะ ก็เลยว่ามันกรอบดี โอเค เราไปเบิ่งคางกุ้งบัดนี้โอ้ใกล้สิได้แล้วค่ะพี่น้องเหลืองค่ะ เหลืองงาม
ได้แล้ว
มื้อนี้เป็นทางการจักน้อยใส่เอี่ยม มื้อนี้เฮ็ดอยู่บ่ได้เฮ็ดอยู่บ้านเด้อค่ะอันนี้เฮ็ดอยู่ครัวของโรงเรียนนะคะอันนี้หลังครัว เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปชมสวนเด้อค่ะ ชมสวนหลังโรงเรียนนี่แหละจ้ะ ได้แล้วได้แล้ว ว้าว อีกนิดนึง อุ้ยหอมคักหอมคัก
กลิ่นกุ้งลอยมาเลย
นี่ค่ะเขาก็พัก ให้น้ำมันมันสะเด็ด บัดนี้เขาทอดแล้วเขากระทะลงไปเขาก็ต้องช้อนพวกผงมันเนาะค่ะออกว่าสั่นเวลาทอดไปมันสิติดก้นไหมค่ะ
แล้วเรามาต่อกันด้วย ทอดเฟรนช์ฟราย
ทอดเฟรนช์ฟรายนะคะเฟรนช์ฟรายนี่ จะต้องเอาออกจากช่องฟิตนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาเอามาตั้งไว้มันเหี่ยวมันสิบ่แซ่บมันสิบ่กรอบ
อันนี้คือเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับที่ไม่ลับ เอาออกจากช่องฟิตแล้วเรา
โอเคแล้วค่ะเนาะ เอาลงเลยนะคะเนาะ
test น้ำมันได้ไงว่าร้อนไม่ร้อน
ก็เอาลงไปอันหนึ่งก่อนเอาลงไปอันหนึ่งก่อนนะคะเนาะ
ลอง test ดูก่อนว่า
โอ้อันนี้ได้แล้วได้แล้วนะคะเนาะ
โอ้ได้แล้ว โอเค
ได้แล้ว อันนี้เอาลงเลยเนาะเอาเบิ่งน้ำกันเด้อ
โอ้
ห้ามคนเด้อค่ะคนบ่ได้เด้อค่ะคนมันจะหักรอสักพักหนึ่งนะคะเนาะ รอสักพักหนึ่งเขาจะมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะโอเค
เจ๊กุ้งบอกว่า ถ้าลงกระทะแล้วเสียงยิ่งดังยิ่งอร่อย เนี่ยมันจะกรอบนอกนุ่มในทิ้งไว้สักพัก เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง
พี่น้องเนี่ยทอดแล้วจะเป็นสีแล้วค่ะแซ่บแซ่บเนี่ยน้องพี่กุ้งจะกินค่ะ
แซ่บบอ
แซ่บครับเอาตัวเอง แซ่บแห้งแซ่บครับคุณน้องแซ่บครับ เนี่ยกินไฟก็จะได้แล้วค่ะเป็นไฟก็จะได้แล้วอีกครั้งกุ้งทอดแล้วก็ยุ่งสิละค่ะ แซ่บครับ แก้มเบียร์เนาะเฮียเนาะ
แมน
แมลงเขาจัดบ่แมลงจัดบ่ สปายหรือเอาเบียร์ดีเนาะ
นิดนึง
ก็สิได้แล้วค่ะพี่น้องเนี่ยคันเขาบ่คนนะคะมันสิเป็นสิคันเขาคนช่วงสิอารมณ์แม่ๆมันสิหัก มันสิบ่สวย
ก็ เป็นไฟใช้เวลาประมาณ10 นาที
แล้วคางกุ้งล่ะ
ไฟต้องแรงๆคางกุ้งเดี๋ยวไปดูใหม่ว่ากี่นาที ไม่ถึง10นะคางกุ้งประมาณ5 นาทีเอง
อันนี้เริ่มที่ได้แล้วค่ะว่าสีเริ่มสวยแล้วค่ะอีกนิดนึงอีกนิดเดียวเพราะว่าคันคนบ่ชอบกรอบก็ได้แล้ว แต่ว่าพี่กุ้งบันมักกรอบนอกนุ่มในไหมค่ะกินเข้าไปมันสิฟินมากเลย
อย่างกับทุเรียนเลยนะกรอบนอกนุ่มใน
นะโอ้โหเลิศ
ไหน
ไฟต้องแต่ว่าไฟน่ะต้องฮ้อนเด้อค่ะ
ตักยก
ไฟต้องฮ้อน
ยกโชว์
โอ
นิดนึง้จะถ่ายรูป
ยเลิศมากเลยค่ะ
ค้างไว้ค้างไว้ โอเค
โอเค อ่ะ จะเอาละเด้บัดนี้จะเอาแล้วพี่น้องนะเบิ่งค่ะ ช่วงที่เขาจะเอาขึ้นนะเขาต้องเร่งไฟถึงจักหน่อย เพราะว่ามันจังบ่อมน้ำมันนะคะเนาะเนี่ยอุ้ย
ไม่ให้มันอมน้ำมัน
สวยงามมากเอาแล้วเอาแล้วพอแล้ว งามแล้วงามแล้วเลิศมาก เนี่ยค่ะ อือหือ มันสวยงามมาก โอเค มากินนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะแซ่บๆต้องเอาวางไว้บ่ให้มันอมน้ำมันให้มันสะเด็ดน้ำมันกันเนาะบัดนี้เราก็ปิดไฟ
โอเค
โอเคค่ะ
วันนี้ก็จบเท่านี้
จ้า คลิปนี้ก็จบเท่านี้เนาะค่ะเนาะคือเก่าละ หักรักและคิดถึงอวยพรให้ว่ามีแต่เงินแต่ทองไปทางใดก็ให้ได้เงินได้ทองนะคะเด้อสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยๆขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย